เมื่อกี้ก็สัญญาณขาดหายไปนะคะ เน็ตก็ไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ใส่สายแพรที่เชื่อมต่อกัน ระหว่างด้านนี้กับด้านนี้นะคะ โอเค พอใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาหลังได้เลย แล้วก็ตัว แบตเสียบแบตเตอรี่ก็สามารถใช้ได้เลย ใส่เสร็จปึ๊บแล้วก็ใส่ตัว รุ่นนี้น็อตตัวยาวจะอยู่ตรง กลางสองข้างนะคะ แล้วด้านข้างก็ใส่เป็นตัวเล็ก ใส่ให้ครบ10ตัวเลยนะคะ
โดนดู ใส่ไป อ๋อ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับ การประกอบMacBook Air A1369 นะคะ วันนี้ร้าน Smile IT ก็ขอฝากร้าน Smile IT Service และก็เรามีกันอยู่ที่ 3 สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่เมกะบางนา สาขาที่ 2 อยู่ที่เทอร์มินอลอโศกนะคะ สาขาที่ 3 อยู่ที่ Union Mall แล้วก็เร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งสาขาใหม่นะคะ อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ใครใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าไปใช้บริการ หรือว่าจะ สอบถามเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าจะไลน์เข้ามาก็ได้ค่ะ วันนี้ช่างกิ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ